สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายบ่มีเมนูอาหารมานำเสนอเด้อจ้ายายสิพามาเก็บผักเข้าป่ามื้อนี้ ก็บ่แม่นป่าดอกมันอันเป็นอัน สวนสาธารณะพี่น้องแล้วว่าข้างๆเขาก็ปลูกต้นไม้เนี่ยจ้ะสิให้เบิ่งว่ามันเป็นผักอีหยังพี่น้อง สะเดาพี่น้อง อยู่นี่เขาเอิ้นสะเดาว่าซั่น สะเดาประเทศนอก สะเดาประเทศอังกฤษจ้าเนี่ย กำลังปง ยอดงามงามเบิ่งจ้าพูดน่ะ กำลังปง อันเอาไปลวกพี่น้อง ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วหวานเฮานี่แหละ แซ่บ บางคนเขาก็เอาไปอันต้มเฮ็ดคืออันอีหยังก่อ ผักขี้เหล็กนะแม่จ้า แล้วก็เอามาแกงแกงคืออันแกงขี้เหล็ก นี่แหละ เดี๋ยวสิพายางเบิงพี่นะต้นมัน หลายหลายกำลังปงยอดรวยๆอยู่พี่น้องบุญนะ ยอดน้อยๆ กำลังออกจ้า เนี่ย มีดอกพร้อมเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ยดอกมัน เขาบอกว่าดอกมันกะอันเอาไป ลวก หังบ่ขมแห้งซ้ำใบว่าสั่น เนี่ยจ้ะ ดอก ดอกเต็มต้นเลย ทั้งดอกทั้งใบพี่น้องกำลังปง คันดอกบานเฮาก็อีกแบบนึงเนี่ยเนาะจ้ะเนาะสะเดา แต่อันนี้เขาว่าเป็นสะเดาอัน ประเทศนอก ก็สิเป็นรูปลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ให้เบิง เนี่ยเต็มไปเบิด ยายก็สิมาเก็บเอาไปกินกับป่นปลาจ้ะเนี่ย กินแล้วก็เป็นยาระบายดีดีเด้พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามานี่โอ้ยเข้าห้องน้ำปัญญาระบายบ่ต้องไปซื้อยาระบายมากินเลยจ้ะ กินผักอันนี้ดีคักจังว่าเนี่ยยายก็สิเก็บแบบยอดแบบนี้เลยจ้ะเนี่ย เก็บไปเอาไปอัน กินกับป่นก็สิเก็บเอาดอกมันอยู่เขาว่าดอกมันกินแซ่บยายบ่ทันได้เคยกินดอกดอก เคยกินแต่ใบหมู่อันเก็บมา สู่กินปีที่แล้ว แซ่บ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายขอโตเก็บผักข้าวหนึ่งก่อนนะจ้ะเนาะ เนี่ยให้เบิ้งให้เบิ้ง เนี่ยต้นกำลังขึ้นเต็มเมิดพี่น้อง ยอด อ่อนอวยรวยมื้อนี้ยายก็เลยเตรียมสิมาเก็บเต็มที่เลยอากาศดีก็เลยออกมายาง จากวางจะข้าวเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายขอโตเก็บจะข้าวก่อนเด้อจ้า พี่น้องยายก็มาถึงแล้ว โอ้ยลม ดอกพร้อมของยอดพร้อมจ้า งามอยู่ เนี่ยจ้ะ บ่เอาหลายดอกเอาพอประมาณ ได้อยากเอาไปลวกกิน แซ่บ เอาดอกมันพร้อม เนี่ยจ้ะ เพราะว่าดอกมันแซ่บยายก็สิเอาแต่ดอกมันนั่นแหล้ว เนี่ยจ้ะ งามบ่ ใส่ถุงผ้าเด้เอาถุงผ้ามาพร้อม อีกจักกำก่อนพี่น้อง ขออีกจักกำหนึ่ง นี่กันยอดงาม ขมพอดีพอดีเลยจ้ะขมอมลอม ขมกำลังแซ่บพี่น้อง เนี่ยจ้ะ งามคักบ่ พอแล้วจ้าสองกำ บ่เอาหลายดอกกินผู้เดียว โอเคจ้า แค่นี้แหละจ้า